สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันในเกม Enshrouded Part ที่ สี่สิบเก้า เดี๋ยว quest ของเรานะครับ ชื่อ quest ว่าเราจะไปตามหาเพื่อนผู้เลี้ยงแกะนะ อันนี้จะเป็นชุดนี้นะครับจริงๆมันมีชุดนี้ให้เราเก็บด้วยนะ
พี่โกหก
แต่ผมยังไม่ได้เก็บ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปตามหา NPC ตัวนี้นะครับ quest มันอยู่ไหนวะ quest มันอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนผู้เลี้ยงแกะ เราต้องไปทางหอใช่ไหมไปครับเดี๋ยวเราบินไปที่บริเวณจุดนี้
จะไป อุ้ยเหี้ย
ping ไว้ก่อน อ่ะ จะได้ตามถูก เห็นมันสวยจริงๆเลยครับ
ไปไหน
บรรยากาศเวลานี้ ท้องฟ้าแจ่มใส เมฆไม่ครึ้ม มีน้ำสีฟ้าต้นไม้สีเขียว
แต่ตอนเปิดคลิปคือ
เยี่ยวสีม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่ค่อยดีต่อฮอร์โมน
อืม นี่
เรียบร้อยวันแตบ
ตายซะ
อุ้ยเชี่ยมันก็วันแตบเหมือนกัน
โอ้
มันก็วันแตบเหมือนกัน
อะตายแล้วเหรอ
ว้า
เอ้า
ใช่ครับ
ศพแรกของวันนี้นะครับ
ผมโดนมาวัน
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับศพแรกของวันนี้
ผมโดนมันวันแตบอ่ะ
แล้วศพอยู่ไหนวะเนี่ยหา หาไม่เจอ อ้าว
ผมไอ้นี่ไงอยู่ในหลุมไง
ผมอยู่ในดินฮะ
อุ้ย
ผมอุ้ยเหี้ย
บ้าบอ นี่มันขอมนี่นะ
มัน
เอ้า แล้วใครเอาหัวบอสมาให้ผมวะเนี่ย
มัน damage แบบว่า
มันลกช่องไหมเนี่ย โยนมาให้เนี่ย
อะเอามาให้ผมก็ได้
ไม่เอาครับ ยึดครับ
ผมผม
ยึดแล้ว
ผมหวังดีไง
ของหลวง
โอเคอ่ะของหลวงอะอมของหลวงเหรอ
ของหลวงครับ อมของหลวง
อมของหลวงมันแบบว่ามันหมายถึงการแบบหมกเม็ดเงินภาษีอากรนะครับ Facebook ไม่ใช่ Facebook ดิ ยูทูบคงไม่แบนหรอกนะ
ลึกไหมครับ
เรื่องแค่นี้
ลึกไหม
ลึกไหมเหรอ
ลึกไหม
หมายถึงอะไรผมตอบคำถามผมก็จะบิน
อืม หมายถึงว่าของหลวงเนี่ยลึกไหม
อ๋อ
ลึกหรือเปล่า
มันก็จะบินนะนะก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าหลวง
อืม
หลวงทางเหนือนี่แปลว่าใหญ่นะครับ
เฮ้ย
อุ้ยที่ภาษาใหม่เอ้ย
ไปครับทุกคน
ไปแล้ว
quest อยู่ข้างหน้า เราจะไม่นอกลู่นอกทางอีกแล้ว อีกสองร้อยเมตรข้างหน้า
ไม่จริง ไม่เชื่อ
เฮ้ย ตรงนี้น่าไปว่ะ
มีกล่องนะครับตรงนี้
ตรงนั้นนะไปเรียบร้อยยังไม่ถึงสามวิเลย
ตรงนี้มีกล่องนะครับ
เฮ้ย มีกล่องก็ไปดิ โอ้โห รออะไรอ่ะ ไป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  ไกด์บอกว่ามีกล่อง
ลาวาด้วย
อุ้ย
แต่ว่าก็มีพวกกิ้งก่ายักษ์ด้วยอ่ะต้องจัดการมันก่อน
เต็มเลยครับ
มา เราอัพ skill นี้มาเพื่อจัดการกิ้งก่ายักษ์โดยเฉพาะ มึงมานี่เลยพวกกิ้งก่า นี่ อุ้ย โอ้โห จะเจ็บ เจ็บจัด โอ้โห ทีเดียวแทบตาย กูไปละ อยู่ไปได้ โอ้ยตีแรงมาก โอ้ย โอ้จะตาย จะตาย อุ้ย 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 โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยพรุ่งนี้มันตีแรงจังวะ อือหือจะตายเอาให้ได้เลย ตีแรงจัดเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้อันนี้แรง มันเล่นกลางอาณาเขตใส่เรา แตกหนึ่งครับสวยพี่สวยครับ ไอ้นี่รับๆในดงหุ่ง
เก่งมาก
แทงเข้าไป เฮ้ยผมลืมเลย skill นี้มันเป็น skill ที่ บอกว่า ดีจัดเลยครับ นี่บิงกลับแล้วก็ตีมันบิงกลับแล้วก็ตีมันเออเอา
นี่ครับ
ไกด์เราตายแล้วว่าทำไงดีวะเนี่ย
ไม่ตายเหรอ
โอ
แตกห้นึ่งครับ
ย
หายดิ
นี่ตีแล้วก็บิงกลับ เรายังมีอูเคอยู่ครับตอนนี้อย่าเพิ่งกลัว แล้วอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ไปหาลูกชุบไว้ก่อน
โอ้โหนี่ไงไม่มีแล้ว
ขาดลูกชุบ
อุ้ยลูกชุบ อุ้ยเดี๋ยวนะ
เหลือหนึ่งอะนะ
แตกสองเหรอ
ขัดต่อ
โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่แตกสอง ไม่สวยพี่ไม่สวย
มึงไม่ต้องฮิวมาให้ฮิวแล้วก็มาให้ฮิวทีนึงทีนึงเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งเหรอ
เหลือหนึ่ง เก่งมากเหลืออีกตัวหนึ่งตรงนั้นใช่
ไอ้นี่กวนตีน หลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้ว
แล้ว
นี่ skill นี้แหละมัน
เย้เย้เย้ เฮ้ย
โคตรโกงอะ skill เนี้ย
หนึ่ง สอง
เอ้ยไม่โดนเลยเว้ย
เรียบร้อยว่าว <laughs>
วาวสามทีสี่ที
มันวิ่งหลบได้ไหม
เฮ้ยมึงจะหลบทำไมวะ
มันวิ่งหลบได้เหรอ
กูยิ่ง
<chuckles> มึงจะหลบมาทำไมวะ
ภาพกระตุกกระตุกอยู่
มันก็เดินเฉยๆ
มึงจะหลบทำไม
<chuckles>
มึงจะหนีทำไมไม่ใช่หนังอินเดีย
ตัวดนตรีตัวดนตรี
เออ
เย่คลอช
เออตึงยึดก่อนเม้มปากรอ ว่าไงจ๊ะ นายนะต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ
เก่งมาก
ฉันจะช่วยนายเองนะ
แองแมงเลยฮะ
ตื่นมาก็อย่าตายล่ะ
ตื่นมาก็จะตายเหรอ
<laughs>
สลึมสลือ
เอ้ยนายนะ
มันสั่ง มันสั่งกันได้ด้วยเหรอของอย่างนี้
ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วผมอยู่ไหนเนี่ยผมเป็นธรณีวิทยาไปแล้วเหรอ
เป็นขอมไงดำดินอันนี้อันนี้ขอมดำอิฐ
โอ้โหแล้วผม เรียบร้อยขอมดำดิน
ดำอิฐดำปูน
ชอบดำดินนะคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยตำนานพระล่วง
นายแตงหวานเหรอ ร่วงเหรอ
อันนี้ตำนานท้องร่วง
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับท้องร่วง
เชื้อไวรัส อูรบอสเหรอ
มาเล่นดนตรีเล่นดนตรีเอาบัฟหน่อย
ไหน
เราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมาเต้นมาเต้นลำเราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมา
มันมันผิดไปหมดอะตอนเนี้ยมันผิดไปยันยันยันเนื้อ <chuckles>
อะไรอ่ะ หิวเนื้อเหรอเอาเนื้อไหม เพิ่งให้เนื้อปูไปไม่ใช่เหรอ
ผมกินหมดแล้วหมายถึงว่ามันมันโคตรจะแบบว่า
สปีดสปาร์
ร้องนำอะนักร้องนำจริง นำนำทำนอง
เอ้ยทำนองนี้จะเราจะลองว่าไงดีวะเพลงเนี้ย ฉันเดินไปในป่าดงพงไพรและฉันเจอกับผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อผ้าฉันทักควักลูกซองมาแล้วก็ยิงเข้าไป
เค แล้วลูกซองมาไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ลูกซองมาจากไหน
ฉันเดินเข้าไปในป่าลึกเจอกับผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อผ้าและเขาเดินเข้ามาใกล้ฉันควักลูกซองขึ้นและยิงเข้าไปที่ตูดของเขาเขาเข้าใต้ทันทีและด้านหลังของฉันนั้นมีชายสามคนนั้น ไม่ใส่เสื้อผ้ามาที่หลังของฉันและก็จับมือขา <laughs> ไม่เอาแล้วพอพอ
ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่เกม Enshroud แล้วมันน่าจะเป็นเกมคนป่าที่แบบว่า
พอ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  เก
เออ <chuckles> ไป
แล้วลองยากด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ยอมแล้ว
แล้วลองอะไรก็ไม่รู้
แต่ผมว่าก็พยายามอยู่นะ
เดี๋ยวนะเจไหนไหนของอยู่ไหน
ทำดีๆ เวลดัน
อยู่นี่ครับ
และนี่คือคนป่าที่ผมพูดถึงนะครับเขาไม่ใส่เสื้อผ้า
<chuckles>
เมื่อกี้ไง มันแบบว่าเพลงมัน
เฮ้ยนี่ไง สิ่งที่เราตามหาเฮ้ย
เพลงมันบิ้วเกิน
เฮ้ยดาบอย่างเท่
เหี้ย
โหดาบเท่มากเลยนะทุกคน
เตะ
อ่ะเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมเราจะไม่ลอกนอกลู่นอกทางแล้วเราไม่ เราจะไม่ลอกนู่เอ้ยลิ้นกูไปหมดแล้ว
แวะ
อันนี้ให้ฝากหน่อย
ไหน
ใครที่รับไม้เท้านี่ไป
ขอบคุณครับ
มันเป็นเกย์
เรียบร้อย ไม่ไปรับ
ไป
ขอบคุณครับ
ดังนี่ถ้าดังเดินบนนี้ได้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นเซียนแน่นอน
ไหน เซียนเหรอ
ใช่ลองเดินไหม แล้วแล้วเดินจริงด้วย
นี่ไง
ไม่มีใครชุบนะครับ <chuckles>
กูไปแล้วกลับ นี่
นี่
ผม
นี่หมาทรงนี่ว่าช่วงกินเจแล้วเราอะ วิ่งลุยไฟครับวิ่งลุยไฟ
แล้วมีคนเอาดาว
ทดสอบความแข็งแกร่งของลูกผู้ชาย เราเป็นลูกผู้ชายเปล่าเจ
ลูกชาย จริงครับ มันต้อง มันต้องเดินเท้าเปล่า
เจเราเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
มันเดินเท้าเปล่า โอ้โฮ แล้วมีการกินเกิดขึ้น มีการบัฟ <chuckles> โอ้โฮแล้ววิ่ง
ว่า นี่บททดสอบลูกผู้ชายนะครับไป
อื้อฮือ
อันนี้คือทริคการเข้าวิหารนี่นะเราต้องเดินเหยียบลุยไฟก่อน
ทำไมแนะนำอะไรอย่างงั้นให้ท่านผู้ชม
เพื่อความแข็งแกร่งของท่านผู้ชม เฮ้ยข้างในมีเป็นล้านเลยว่ะ
เป็นล้าน ล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยว่ะ
ล้านเหรอพี่
เอาว้าววืด
ผมเหลืออีกเจ็ดสิบนัดว่ะ
วืด
ฝากด้วยนะทุกคน
โอ้วืดด้วยเอ้าเจตายแล้วหนึ่งถอยก่อนครับถอยได้ถอย
เฮ้ย มีคนมีคนว่า
ถอยได้ถอยครับเมดเราตายไปแล้ว
ผมกำลัง อุ๊ย
อุ้ย อูฟ อูฟ อุ้ย อย่านะ
สู้ ๆ
แกทำร้ายเพื่อนฉันรอบที่สองอย่างนั้นเหรอมันจะไม่มีครั้งที่สามอีกต่อไป มันจะไม่มีโอ้โหจระเข้ฟาดหาง
Triple kill
มันมีจระเข้ฟาดหางด้วยว่ะ อุ้ยมันก้าวหน้าโอ้โหจะเจ็บจะจุก
เฮ้ย หยุด มัน จะเจ็บเหรอมันมันกำลังเจ็บ
อย่านะ
มันมันแห่แล้วเนี่ย
อุ้ย ถ้าโดนทีเดียวตายแล้วเนี่ยไปดูหนึ่งนะหนึ่งรอเลือดขึ้นก่อนเลือดโอ้โหข้างบนอีกตัวหนึ่งสองตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียว
แล้วเพลงขึ้นเหรอ
กินยาดีกว่า อย่าห้าวเลย อุ้ย
สู้ ผม
แล้ววืดแล้วไงอะวืดแล้วเราอะ นี่ครับมีท่าฟินิชด้วย
มีคนมา ไม่ใช่คนจิ้งหรีด
ติด ติดมุมกล้อง โอ้โห ไอตัวกงจักรว่ะ
อุ้ย เป็นกองจักรเป็นดอกบัวปูสองตัว
กงจักรนาราย เอาไอ้นี่หนี
โอ้ย stamina เยอะจังมิกกี้ มิกกี้ เฮ้ย
นี่ นี่
เฮ้ย
โอ้โหยัง
เฮ้ย
ยังเดือด
ถ้าหากินถ้าหากิน
นี
ถ้าหากิน
่ เขาเรียกท่าหล่อ
โอ้โห
เอ้
อันติแมน
ยแล้วเขาก็ตึงใส่นะครับ
ผมกำลังจะกด
เอาเอาเอาต้องชุบก่อนลืมลืมลืมเจมาดูเจมาดู
แต่แอคเวอร์ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
อุ้ยแข็งแรงมากเลยนะคนคนนี้ ดูดิเขาใช้เท้าในการยันพื้นไว้นะครับเขาไม่ยอมให้หัวตกถึงพื้นเลยนะครับคนคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วผมเอาหัวยันที่ตูดเขาแล้วก็ชุบขึ้นมา
โอ้โหขอบคุณครับ ไทยไทยอร่อยกำลังพอดี
ไหวไหมสองคนนั้นน่ะไหวปะ
รีบส่งมา
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ไหวพี่เขา
เลเซอร์ฮิวอ่ะ
ขี่ใส่หน้า
เฮ้ย
เลเซอร์ฮิวอะ
ที่เห็นว่าผมมีแสงที่ตัวนะครับผมใช้แหวนอันนี้นะเผื่อมีคนถามนี่ครับ แหวนแห่งพายุหิมะสายฟ้านะครับเป็นแหวนที่มีไฟในตัวนะเป็นแหวนของคนมีไฟนั่นเอง มาถึงก็เจอลาวาเลยว่ะ
เขาไม่ได้ใช่ไหม
เข้าได้สิ
เราเราเดินมาแล้วเรากลัวอะไรเราวะ
เอาว่ะ ที่นี่ก็จะมีความอุ่นรอเราอยู่นะครับ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา โดดอย่างเดียวครับกลัวอะไรอ่ะระวังนะไฟแรงนะทุกคน แล้วผมยาเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
ไปแรงเหรอ เรา
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวดูก่อน
ไปด้วย
ทันไหมดังตามทันเปล่า
อันแน่นอน
อุ้ยโอ้โหเป็นแก๊งเลย
มาแล้ว
เป็นแก๊งเลยชิปแล้ววิ่งครับลงมาแล้ววิ่งเลย
ผมผมผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
อุ้ยหืมจะเจ็บจะเจ็บแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
ช่วยอยู่ข้างบนอ่ะ จะเจ็บเหรอแสดงว่ายังไม่เจ็บ
อุ้ยอุ้ยกับดักอะไรวะเนี่ย
แสดงว่ายังไม่ตาย
มีกับดักด้วยนะระวังนะ เดี๋ยวผมให้ศัตรูโดนกับดักดีกว่าเนี่ยเราฉลาดพอ
ผมสบายดีฉลาดพอ
อือหือ อุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยกับดักเป็นล้าน กับดักเป็นล้านมึงไม่โดนเลยเหรอวะ
ระดับเป็นล้านเหรอ
ตามเยอะ
อุ้ยอุ้ยถ้าโดนแทงทีเดียวตายเนี่ย
เราไกลท้องถิ่นเราบอกว่ากับดักเยอะ
อุ้ยอุ้ยจะเจ็บจะ
อุ้ย
เอื้อ
ตาย ยังจุก
ผม ผมผมช่วยอยู่พี่เจพี่เจแข็งแข็งใจไว้
ช่วยด้วย ช่วยค่อยแน่
ช่วยด้วยเหรอรอดแล้ว
โอเคเป็นไงบ้างทุกคนไหวกันไหม
สบายดีแต่ผมเห็น
ได้ครับได้
กงจักรเป็นดอกบัวโอ้โหสองสามตัวเลยว่ะเฮ้ยมันยืนกันคนละมุมเลยอะมุมอร่อยมาก
มุมอร่อยใช่ไหม แต่ตรงนี้เปิดได้
ดอนพีกิ่ง
เฮ้ยเอาเปิดไม่ได้ อุ้ยโอ้เป็นล้าน หนีก่อน
เวลาเวลาได้เหรอ
สองตัวแค่นั้นแหละไม่ถึงล้านหรอก
อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็เวอร์ไปก่อนไง
เอาเหรอ สูตรสูตรมันมีค่า
แล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย
มันจะเป็น
แล้วผมเจอทางออกเฉยเลยเอาอะไรวะเนี่ยงง อุ้ยใจเย็นลูกพี่ โอ้โหศัตรูยังเยอะครับ นี่ผมก็บินมาดิ อุ๊ย หนีหนี
ตี้รอด้วย
หนีก่อนอย่างเยอะ อุ๊ย อย่างเจ็บ
อันนี้ต้องกดป่ะพี่เจ
อย่านะ อย่าเข้ามานะ
ต้องกด
ผมเจอปุ่มแล้ว
กดไปละ
เฮ้ย เอ้า ว่าไงเพื่อน
มีเพื่อนในนี้เหรอ
ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี
เปิดแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เย่
เย่อุ้ย
เอา แล้วตายตรงนั้นด้วย
หนึ่งครับพี่เจเดี๋ยวผมจัดให้
มันชุบไม่ได้ดิ
ผมจัดให้
มันชุบไม่ได้ดิ นั่น
ว้า
แตกสองครับ ต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ ไปเกิดใหม่นะ
แถวนี้มี ลูกนิมิตที่ไหนไปเกินไหวแหละ
เพื่อนๆไปเกิดใหม่นะ
สั่งสารวัตรว่ะ
ว่าเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมฟาร์มของรอ
ไม่ไหวแล้วโอ้โหแล้ว
อุ้ยมึงฆ่าเพื่อนกูฆ่าเพื่อนกู
เฮ้ย
มันบอกว่ากูไม่ได้ฆ่าเพื่อนมึง เพื่อนมึงเหยียบกับดัก
กระได
เหยียบกับดักเอง
ตาย นี่ อุ้ยโหแล้ว stamina หมดด้วยสวยแล้ว เอาโดนบล็อกดิ
เออ ช่างมันผมว่าผมผมสามารถรอดได้ใช่ไหม
เอาดิเอาดิ
พี่เจเรารอดอยู่แหละ
เอ อ parry ได้ปะล่ะ parry อะ นี่ parry ได้ก็โดนจ้วงนี่ก้าวยุชิจ้วงแทง เอาไงเอาไงเอาไงพ่อหนุ่ม อีกทีอีกทีนี
ก็มีกระบอก
่
กระบอก
นี่โอ้โห
แล้วที่ไข่ วิ่งดีกว่า
เขาล่อจริงๆว่ะ นี่ ก้าวยกชิดจ้วงแทง มาดิมาดิมาดิมอนตีแรงครับผมปรับเป็นระดับยากแล้ว ตีแรงขึ้นเยอะเลย นี่บล็อกได้อะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ
ได้เลยว่ามันเข้าถึงตัวแรก
อุ๊ยอันนี้มันตีได้ว่ะ นี่บล็อกได้แล้วจ้วงแทง มาอีกทีนึงอีกทีนึงเนี่ยเปลี่ยนอาวุธละ เดี๋ยวนี้มันจะบล็อกได้ไหม อ้าวหนีเหรอหนีเลยเหรอหนีเลยเหรอ เปิดได้แล้ว
โอ้
นี่ไงเจอปุ่มอีกปุ่มหนึ่งแล้วครบครับครบครับ อ๋อปุ่มมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
โหแล้วศพอยู่ข้างในน่ากลัวมากอ่ะ
รีบเก็บแล้วก็รีบวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา
รออยู่หน้าประตูนะครับ
กด F กด F เออดันอยู่สวยครับ
เรียบร้อย
เจ๋งแจ๋วเอาตายอีกแล้วอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
ดัง เออยู่นั่นแหละไม่
ตัว
ผมจะไปช่วย
ต้องไปไหนแล้ว
ตัวหน้าประตูครับ
อุ้ยของทองครับเวลสี่สิบสาม ได้สี่อัน
แสดงว่ามีเยอะใช่ไหมพี่เจ ผมคิดกัน ว่าจะเอาตัวรอดความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไง
อุ้ยแลก damage เหรอ หนีก่อน
หนึ่งเนาะพี่เจอยู่ไหนวะ
ตีแรงแล้วเราเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ มึงก็แทงแม่นเกิน
เดี๋ยวนะเหรอแล้วเหลือผมเหรอจะคัดออน
ขามันขามัน จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว
อุ้ยมันเบาจังวะ
อย่า อย่าให้ระยะ เอาตายปะยังไม่ตาย อย่าให้มันมีระยะแทงนะ ถ้ามันมีระยะแทงนี่
โอ้โหไอ้เจ็บ
และแล้วก็ตายสองนะครับ คุณเจ
Triple kill
โอ้โห triple kill ด้วยเกิดใหม่ทั้งตี้ ยกตี้ครับ นี่ผมแฉะแล้วเรียบร้อย
เจอแล้ว แค่เหรอ
ยังยังไม่หมดอีกเหรอข้างนอกอ่ะ
ใช่ใช่มันเกิดตลอดอะ
ยังครับมีตัวใหญ่ครับ
หนึ่งโอ้โหแต่ตัวใหญ่นี่ว่ะโอ้โหผมว่าตัวใหญ่มันน่าจะไม่โหดเท่าไอตัวแทงได้นะ ตัวแทงแม่งโหดจริง โอ้ยแต่ไม่ได้หมดใจเย็นใจเย็นเตะตัวเองนี่
ช่วยอยู่นะแม้จะช่วยอะไรมากไม่ได้
ยิงพวก damage ที่เป็น damage stun ให้ผมอะบ่อยๆผมจะได้แบบว่าไล่เมตตาได้ใส่มัน
กด E E รัวๆอะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไหนบอกว่าไม่แรง
ไม่แรง
มันคือคำโกหก
โอ้โห
มันคือคำโกหกอย่าเพิ่งเกิดนะเดี๋ยวชุบให้ได้อยู่ได้อยู่รอดไปรอดไปนั่นละถูกต้อง
ได้ได้ได้ ผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
หนังอินเดียเลย
ผมรอดแล้วโอ้โห
ตุ๊ตูตรูตุ๊ตูตรูตุ๊ตูตรูตุ๊ตุ๊ผมว่าต้องใช้ธนูแล้วล่ะไอ้นี่มันร้ายมันร้ายจริงๆครับ
จริง
อุ๊ยแล้วมีคนใกล้ตายแล้วหนึ่งโอ้โหเราอย่าเพิ่งลงไปแล้วกัน
อุ้ยแม่ง มันล้อท็อกใส่ผมอะ
และ NPC มันอยู่ข้างบนนี้ไอ้ตัวใหญ่มันเฝ้าอยู่
อุ้ย
ผู้ไร้นามว่ะเฮ้ยเขามีชื่อว่าไร้นามเคยดูป่ะ
เฮ้ย เขามีชื่อไม่เคย
โอ้โหหนังเก่าแล้วอะหนังแบบบอกอายุอะอ้าว
อุ้ยแป๊บนึงพี่เจผมกำลังไป
เฮ้ยนายน่ะนายตายอีกแล้วอย่างนั้นเหรอต้องให้ถึงมือฉันตลอดเลย
อ่อนแอ เรามันผู้อ่อนแอ
เฮ้ยผมเจอ เจอของของผมแล้วแล้วเหลือพี่เจอะพี่เจอยู่ไหน
ไหนอะ
อยู่ ศพนี้อยู่ตรงกับดักพอดีเลย
กับดักพอดีด้วย
<chuckles>
เราทุบอันนี้ได้ไหมเนี่ยหน้าต่างเฮ้ยทุบหน้าต่างได้แล้วก็มีคนตายอีกคนนึง
โอ้โหเอ้ยเป็นไง
รอดูทุกคนมีความสุขในนั้น
ไม่เหมือนเครื่องปั่นผลไม้อะแล้วเราก็เป็นผลไม้ <chuckles>
ของใครไม่รู้ครับเก็บมาก่อน
วิ่ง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  วิ่งเฮ้ยเรียบร้อยหนึ่งดอกครับมีแววว่าจะโดนอีกหนึ่งดอกนั่นไงกูว่าแล้วนี่จ้านี่จ้าเออนั่นแหละอุ้ยแล้วเขาเดินไปเก็บอะไรครับข้างหลังมาข้างหลังมาหนึ่งดอก
โอ้โห ไม่โดน
รอดไหมรอดไหม
ไม่โดนรอดผมรอดผม
เขารอดนะครับทุกคนโอ้โหลุ้นเคี้ยวเหนียว
แค่ ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ยิง
การจับที่แสนโชคดีคืออะไรอ่ะอันนี้ไปดูหน่อยมันเป็นซากเมืองนี่เองแต่ว่ามันมีอะไรให้เราเก็บ
อ๋อ ตรงนี้น่าจะมีกล่องที่ซ่อนเอาไว้อยู่ครับ
อ้าวมาแล้ว
ไอ้พวกนี้ก่อนเลยติดพิษแต่ผมมียาต้านพิษอยู่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยยาต้านพิษกินทันไหม
แทบแตกแทบแตก
ทันอยู่ทันอยู่ไม่ได้ยาต้านพิษเรากินเลือดโอ้โหมันตีแรง
ใช่ใช่
โอ้ย
ตายแล้วหนึ่ง
ตายไหมเนี่ย ยาต้านพิษอยู่ไหนวะ
โอ้แม่งไอ้พวกต่อนี่มันก็ใช่ย่อยนะเนี่ย
กินทันกินทัน โอ้ย
ไม่ใช่ยาต้านพิษ ยากันตาย
เออแต่เมื่อกี้นี้กินยาต้านพิษทันอยู่มองไม่เห็นนะหาไม่เจอ
บอกว่า
ต้องเอาติดตัวไปเลย แล้ว เรามาเอาอะไรที่นี่วะเนี่ย
<chuckles> คำถาม
นี่นี่นี่รู้แล้ว
นี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
มันอยู่ตรงนี้ครับ พูดลงไป นี่ไงเจอแล้วหีบอะไรเนี่ย
อ๋อ
ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ซากปรักหักพัง น่าสงสัยอ๋อได้เบ็ดตกปลามาว่ะใครไม่มีมั่งเบ็ดตกปลา น่าจะมีกันทุกคนแล้วแหละ
ผมไม่มี
ชาวบ้านมาใหม่คนหนึ่งนะครับเรามาดูซิว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง ผู้ไร้นาม คือในแพทนี้มันมี NPC มาใหม่สามคนเลยนะครับอันนี้คือ NPC คนที่สองของแพทนี้นะ เขาชื่อว่าไร้นามนะครับ แล้วเขาเดินหนีเราด้วยโอ้โหเขายิงจัด
เขาทำอะไรได้บ้างอะ อะไรน่ะข้าอยู่ที่ไหนข้าเป็นใคร
เขาคุยกับเรานะครับ สิ่งมีชีวิตไร้นาม ร่างกายนี้รู้สึกเหมือนไม่ใช่ของจริงเลยและราวกับความฝัน ถูกดึงออกมาจากความว่างเปล่า เจ้าเป็นใครกันข้าคืออะไร พวกเขาเรียกเจ้าว่าบุตรแห่งเพลิงอย่างนั้นเหรอใช่ไหม ข้าไม่เข้าใจ ขอโทษนะข้าคิดว่าข้าไม่ไม่มีชื่อนักสะสมบอกว่าผู้รับใช้มะ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อได้ได้โปรดอย่าส่งข้ากลับไปในความมืดเลย มันเป็นผีไงอ่ะแล้วก็แสงจันทร์นะครับ ข้าข้าต้องการอัญมณีที่งดงามเทียบเคียงดวงจันทร์ข้าไม่รู้ว่าทำไม มาเรียกหาข้าได้โปรดช่วยด้วยได้โปรดเอามาให้ข้าดู ขอบคุณนายท่าน นายท่านให้เสื้อผ้าด็อบบี้
ดูอะไร
ด็อบบี้เป็นอิสระ
ดับบี้เหรอ
อ๋อเป็นพวกครับไอ้นี่
บี้งั้นลาก่อน
พวกของผีนะครับ เออโอเคครับของผีของผี
อ๋อ
อันนี้เป็น NPC ผี แล้วก็มีอีก
อะฮะ
ตัวหนึ่งนะครับ NPC อ่านี่นี่ครับการหาผู้ช่วยนักดนตรี เขาอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ เจมันอยู่ข้างบนนี้ว่ะ
ใช่ครับ
ยากไหมอันนี้ยากไหม
ยากครับ อันนี้ ต้องฝ่าดงมอนแบบเยอะมากครับ
ยากด้วย
ยากเราก็ดองสิครับรออะไรอ่ะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน <laughs> ยากก็ดองครับ โอเคเอาไว้ part หน้าแล้วกันไอ้ยากๆเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวผมตกปลารอแล้วกันนะครับก่อนจะปิดคลิป
โอเคครับ มาที่ว่าเร็ว
ก็ไม่เร็วเท่า
ลา
เพราะว่า
ลาไปก่อน น่าโหโคตรจะแบบ
แฮ่
โมสกุลจัดจ้านอะ
มุกโคตรตึงไงครับ
มันไม่ไหวแล้วอะ
น่าจะมีฉาบมีกองเนาะ
ทำไมทำไมพี่
ถ้าเราออนเกมทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงเนี้ยหีบมันจะรีหรือเปล่า อ่าดูดิ เปิดได้เว้ย เฮ้ยจริงด้วย เอาว่ะ คือทุกๆครึ่งชั่วโมงที่เราอยู่ในเกมเนี่ยหนึ่งถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย ของมันจะรีใหม่นะครับ แต่ถ้าเรามาเปิดแล้วเราออกจากเกมเลยอ่ะมันจะไม่รี
ดีอะไรวะ ไม่ดี
ไม่รีครับ เราต้องอยู่ในเกมให้ได้ประมาณหนึ่งถึงครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงมันจะรีของ นั่นเอง โอ้ความรู้ดีๆครับ เอาไว้ฟาร์มของได้ จากเมื่อก่อนที่เราเปิดเข้าเปิดออกได้ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว มามาทุกคนมาตกปลากัน จะปิดคลิปแล้ว
ได้เลย ผม ผมว่าอยู่แถว
ตกปลาเพื่อความแบบ เพราะเราคือครอบครัวนะ
ๆโอ้โหและโดมินิกโทเมโต้
ถ้าพี่ทำ quest เดี๋ยวถ้าพี่ทำ quest ในโลกนี้แล้ว quest โลกพี่มันจะมันจะปลดไหม
ถ้าเป็น quest ตัวละครนะปลดพี่ แต่ถ้าเป็น quest ของโลกไม่ปลด
พี่ขาด quest อะไรวะ อ๋อ quest โลก โลกพี่ทำหมดแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ทำ
เช้าแล้ว เฮ้ย โอ้โหได้แต่ปลากาก
โอ้แล้วมี แล้วมีท่าน้ำนนท์นะดิ
ได้ปลา shimmerfin มาอีกแล้ว อยากได้ปลาตึงๆสักตัวครับ
นี่ ยังไม่แก้พิษเหรอ <chuckles>
ใคร
ผมหาผีเสื้อกลางคืนไม่เจอ
ใครติดพิษ
ไอ้นี่ไงพิษโลหิตผมอะผมหาผีเสื้อกลาง
โอเกวติดพิษเหรอ
ใช่ผมหาผีเสื้อกลางคืน
แล้วได้อะไรวะเนี่ยเอ้ยได้ยาว่ะ โอ้โห อย่างดี นี่แหละที่ต้องการ
ยาอะไรครับ ยาลาไนก้า
ยาหลอดใหญ่ บ้านะ นายจะมาเกียร์ใส่หลังฉันไม่ได้นะ แล้วทำไมตัวแดงอะนะ อันนี้ตัวเหม็นนะเนี่ย
ผม
อืม กินมาซาร่าหึ่งเลย
ผมเขินอายครับ ไปละ
อ่ะ แล้วไปทำปลาตกใจอีก กูขำตอนนั้นนะ พี่ พี่ทอน ทุกคนเขากำลังตกปลาอยู่ พี่ทอนลากไอ้เคมา เคมาเคมา
<laughs>
เคมา
พี่ทองเขาโหดเกินเขาตกได้ไอ้ขี้อะโคตรเวอร์
ยังขำ เออ ตกได้เคอ่ะ ไอ้เคแม่งว่ายน้ำมาหาเลยอ่ะ มาดูกันว่าผมจะได้ปลาสีอะไรนะครับ และเขาก็มีการเล่นดนตรีเพื่อบัฟด้วยนะครับ ตอนนี้ เอาว่ะ ตกปลาอย่างมันครับตอนนี้
บ้าไปแล้ว
โอ้โห แล้วมีคนตัวเหม็นนะครับ เอฟเฟกต์แดงๆหึ่งเลย มาดูกันว่าปลาของคนซ้ายหรือคนขวาจะเป็นคนที่ได้ปลาก่อน เอาว่ะ แล้วตอนนี้ครับของผมก็จะได้ปลาแล้วนะอีกนิดเดียว มีการเปลี่ยนเพลงด้วย โอ้โห เพลงนี้สะเทือนอารมณ์แล้วผมได้ Wave Reaper ครับเป็นปลาระดับหายาก สีน้ำเงินโอ้โหเพลงยังมันครับ ใช่ไหมครับน้องดัง
ใช่ครับผมเมมอยู่ อุ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
เมมอยู่ เห็นหน้าดังแล้วรู้สึกแบบ
เบ็ด
ปวดขี้เลยอะ
ผมเบ็ดขาด
แล้วก็คือตาลอยมาก
ปลามันไปแล้ว ปลามันไปแล้ว
แล้วลุงคือลุงแกตาลอยมากครับเมื่อกี้นี้ โอ้
ไม่ได้
ผมเติมมาเยอะ
ได้อันนี้
เติมครับไม่ได้เติม
มันเป็นป่ามีไผ่
อันนี้ผมว่าเป็นปลาม่วงแน่เลยว่ะ
เป็นป่ามีไผ่เยอะ ปรากฏว่า
นี่ปลาม่วงแน่นอน ช่องเยอะขนาดนี้
ไปแล้ว
เฮ้ยดังไปดูดิปลาปลาสายพันธุ์อะไรของพี่อะ
กลับ ไปพัดเลยเหรอ
พันธุ์อะไรวะ
ขอ เฮ้ยไอ้นี่ปลาไอ้นี่
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาเท้าใส่ลุงปลาเท้าใส่ลุง
ใส่ลุงเหรอเฮ้ยดูได้ด้วยเหรอ
ใช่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  รอเล่น
ดูได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
หาสาระจากผมไม่ได้
เฮ้ย
น่าจะลักษณะอย่างนี้แซลมอนชัวร์
แซลมอนเหรอ
แซลมอนชัวร์
มีบ้านริมทะเล
อยากได้ปลาทูน่าว่ะ
น่าเหรอเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูให้ว่าต้องเอาเบ็ดเบี่ยงไปทางไหน รอเล่น
ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
พรุ่งนี้ไม่ตก
อย่าหาสาระจากผมครับหาสาระจากผมมันจะได้สาหร่ายครับ
ได้สาหร่ายด้วย ระวังสาหร่ายพันขานะ ระวังดำน้ำอยู่แล้วเจอเฮ่นะ
เฮ้ยแถวนี้มันเขต
น่าจะโดน
อภัยทานมันจะมีเฮ่เหรอ
น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
โดน
ได้ว่ะ
โดน super soldier ของเราอะ
เฮ้ย เฮ้ยผมได้อะไรมาปลา crimson black ครับโอ้โห ปลาตัวแดงเชียว
เรียบร้อย
นะครับ
ไม่ถูกอะไรเลยแต่มันลักษณะเหมือนแซลมอน
อ่ะทุกคนทุกคนมายืนมายืนตรงข้างๆผมเร็ว มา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  เอาละครับสำหรับ part ที่สี่สิบแปดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ part ที่สี่สิบเก้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เอา
บ๊ายบายครับ
บายครับ
สวัสดีครับ